ครับผมสวัสดีครับวันนี้พบกันอีกแล้วนะครับผมกับผมนะครับป้อติ๊ดปลาป่า Channel นะครับผม วันนี้เราจะมาทำ เหยื่อตกปลานะครับผม สูตร high grade นะครับครับผมส่วนผสมนะครับผม เริ่มจากมุมนี้เลยนะครับมุมนี้ ตัวนี้เป็น อาหารปลา กินพืชนะครับ ขนาดเล็กนะครับผม รหัส 9931 นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น อาหารปลากินพืช นะครับใหญ่นะครับผมอันนี้เม็ดใหญ่นะครับ รหัส 9933 นะครับ ส่วนตัวนี้เป็น อาหารปลา เหมือนกันนะครับผมเป็นรหัส 9951 นะครับผม 9951 เทอร์โบนะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้เป็น อาหารกบนะครับผม แล้วผมก็จะมี ตัวนี้นะครับ อาหารหมานะครับ นี่เป็นอาหารหมารสตับย่างนะครับผม แล้วก็ เป็นอาหารแมวนะครับผมรสแซลมอนทูน่านะครับรสปลาทะเลนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมเป็น ผงกุ้งนะครับ ผงกุ้ง อันนี้คือเป็นกุ้งแห้งทั่วไปเลยนะครับ ผมก็ใส่เครื่องปั่นแล้วก็โม่มาเรียบร้อยนะครับเป็นแบบนี้นะครับผม ผงกุ้งแห้งนะครับ ครับผมก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปทำสูตรเหยื่อกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับผมไปกันเลยครับ ครับผม เราก็นำส่วนผสมต่างๆนะครับผมนำมาผสมกันเลยนะครับเริ่มจากอาหารปลากินพืชนะครับ9931 3 กิโลนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ต่อไปอาหารปลากินพืช9933นะครับ2 กิโลนะครับ สูตรนี้ผมทำเยอะนะครับ ทำไว้ตกหลายวันเลยนะครับ เผื่อทดสอบนะครับผมทดสอบ ก็ต้องใช้เวลานานหน่อยแล้วก็เป็น9951เทอร์โบนะครับ1 กิโลนะครับ เทลงไปเลยนะครับ ต่อไปเป็นอาหารกบนะครับ ตัวนี้เป็น D-Fox นะครับผมรหัสอะไรผม จำไม่ได้นะครับผมใส่ไปแค่ครึ่งกิโลก็พอนะครับผมเพราะว่า ตัวนี้ค่อนข้างจะแรงนะครับ แล้วก็ต่อไปเป็นอาหารหมานะครับ HCC นะครับรสตับย่าง เพิ่มความมันนะครับ ตัวนี้แล้วก็กลิ่นหอมนะครับผมแล้วก็อาหารแมวนะครับ3 ขีดนะครับ ส่วนนี้เพิ่มความหอมนะครับอาหารแมวแล้วก็ผงกุ้งนะครับใส่ไปพอประมาณนะครับผม ที่เหลือก็เอาไว้ผสมตอนตกได้นะครับผมเพิ่มได้นะครับความเข้มข้นนะครับ ครับผมสำหรับส่วนผสมทุกอย่างนะครับ เข้ากันเลยนะครับ mix ให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราก็จะทำการ โม่เลยนะครับ ส่วนผมก็จะตักออกมาใส่ถังก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาไปโม่ทีหลังนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้เครื่องปั่นเล็กๆนะครับผมก็คำนวณลดสูตรได้ตามสัดส่วนเลยนะครับ หรือว่าใส่ ส่วนผสมตามที่ตัวเองชอบเลยนะครับผม ขั้นแรกนะครับโม่ออกมาก็จะ ให้มันหยาบหน่อยนะครับแบบนี้นะครับ สำหรับเป็นเม็ดเม็ดนะครับเนี่ย เม็ดมันจะออกหยาบมากนะครับผม แล้วก็ผมก็จะแบ่ง ไว้นะครับส่วนหนึ่งนะครับผม นี่นะครับเป็นเม็ดเม็ดนี้นะครับผม แบ่งไว้ส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีกส่วนที่เหลือที่เราโม่นะ เสร็จแล้วนะครับผมก็นำไปโม่อีกครั้งหนึ่งนะครับผมให้มันละเอียดยิ่งขึ้นนะครับ แบ่งไว้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ1 กิโลนะครับ แล้วก็ที่เหลือโม่เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่โม่ครั้งละ น้อยก็ ตัดสัดส่วนลงได้นะครับตามสัดส่วนเลยนะครับนี่นะครับแล้วก็โม่มาเป็น ผงละเอียดนะครับผมไม่ละเอียดมากนะครับพอนุ่มๆมือนะครับ ถ้าละเอียดมากมันจะผสมน้ำแล้วมันก็จะเหนียวเกินไปนะครับผมแล้วก็เสร็จเราเก็บใส่ถังนะครับผมโดยการเอาถุงพลาสติกนะครับผม รองไปก่อนนะครับแล้วก็ ตักใส่ถังนะครับ วิธีนี้จะช่วยเก็บรักษาเหยื่อของเราไว้ได้นานขึ้นนะครับผม โอเคครับผมเราก็ทำเหยื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสีออกมาก็จะเป็นประมาณ แบบนี้นะครับอันนี้ผมเป็นกระป๋องที่ผมใช้บ่อยๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนื้อเหยื่อก็ผมครั้งนี้ผมจะ ให้มัน ค่อนข้างจะ หยาบนิดนึงนะครับผมไม่ละเอียดมากนะครับ เดี๋ยวเราจะมา ทดสอบ การ แตกตัวนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มกันเลยครับผมผสมเหยื่อเลยนะครับ อัตราส่วน ผสมเรียบร้อยนะครับ มาก็จะเป็น ลักษณะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้นะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ ผสมเหยื่อออกมาแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เนื้อจะเป็น นุ่มๆนะครับ แล้วก็ใสๆหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการแตกตัวของมัน เป็นยังไง ทดสอบกับตะขอเบ็ด จริงๆเลยนะครับ จะนวดให้เหนียวนิดนึง เหมือนกับการใช้งานจริงเลยนะครับ แก้วมันค่อนข้างจะขุ่นนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าโอเคนะครับ การแตกตัว ครับผมสำหรับ การทดลอง การแตกตัวของเหยื่อ ที่ทำไปเมื่อกี้นะครับผมก็เรียบร้อยนะครับผมการแตกตัวก็โอเคนะครับผมสูตรที่เราทำการทดลองนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ มี อาหารปลากินพืชนะครับ แล้วก็ ไฮเกรด9951 อาหาร ปลาดุกนะครับ แล้วก็ อาหารแมว อาหารหมานะครับ <laughs> เป็นสูตรที่ ได้ยินอยู่บ่อยๆนะครับ สูตรนี้ ได้ยินอยู่บ่อยๆ มีคนพูดถึงบ่อยๆนะ มีอาหารหมา มีอาหารแมว มีอาหารไก่ อาหารกบ อาหาร อะไรสารพัดนะครับผม แต่ตอนนี้ทดลองเอาจับมาใส่กัน 3-4 อย่างนี้ก่อนนะครับ สรุปแล้ว กลิ่นออกมาก็ ไม่แรงมากนะครับ ค่อนข้างจะ อ่อนๆ แล้วก็ ไม่แรงเท่ากับไฮเกรดนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวตัดให้อ่อนลงก็คือ เป็นอาหารปลากินพืชนะครับ 9931 ครับ 9933 นะครับผม ทำให้มัน กลิ่นมันซอฟต์ลงแล้วก็อ่อนลงนะครับ แล้วก็มี อาหารหมานะครับ เพื่อ เพิ่มความมันนะครับผม ความมันแล้วก็เรื่องของความหอมของกลิ่นนะครับ กลิ่น มันเป็นรสตับย่างนะครับผม แล้วก็อาหารแมวจะมีกลิ่นออก เปรี้ยวๆนะครับ แล้วก็ อาหารแมว ยี่ห้อที่ผมใช้นี่ จะออกหอมหอมเปรี้ยวนะครับผม ก็ ถือว่า โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปลอง ตกปลากันจริงๆ คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวเราดูกันว่าปลามันจะกินหรือเปล่านะครับผม โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับกับคลิป ทดลองเหยื่อสูตรนี้นะครับผม ยังไม่มีชื่อนะครับผม ก็ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปใหม่ๆกันอีกนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ จบแค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ